สวัสดีครับ วันนี้พามาดู Camry ปี 07 นะครับ คันนี้ก็เป็นเครื่อง 1 AZFE เกียร์ออโต้นะครับ ลูกค้าเนี่ยคันนี้มาจากจันทบุรีนะครับ มาด้วยอาการวิ่งเร็วๆ และดับกลางอากาศนะครับ หล่นหลุมก็ดับนะครับ หรือว่ารอบเดินเบาชอบสวิง ก็เลยเข้ามาให้ทางอุดมวันเนี่ยเช็คนะครับ เราก็เอา Data เนี่ยโน้ตบุ๊กเนี่ยเสียบดูเช็คนะครับ แล้วก็ไปลองวิ่งดูนะครับ ก็เจอสัญญาณ Air 4 ขาดขาดหายหายๆนะครับ ถ้าหล่นหลุมแรงๆก็สัญญาณขาดหายไปเลยนะ ไฟโชว์เครื่องดับกลางอากาศเลยนะ เจอสาเหตุเราก็ทำการเปลี่ยนปลั๊ก Air 4 ใหม่นะครับ เพราะปลั๊ก Air 4 เนี่ยที่อู่เรามีแท้เลยนะ เบิกศูนย์เก็บไว้นะ เราก็ทำการเปลี่ยนปลั๊ก Air 4 ใหม่ ย้ำ pin ใหม่นะครับ หลังจากที่เราลองเปลี่ยนปลั๊ก Air 4 เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการไปลองวิ่ง test ดูก็ค่อนข้างที่จะจบนะครับ จะขับเร็วหล่นหลุมอะไรก็ไม่มีดับไฟไม่โชว์แล้วนะครับ ลูกค้าก็ค่อนข้าง happy ก็เลยสั่งไล่ข้างเพิ่มนะครับ แต่ step ไล่ข้างคันนี้ก็เป็นไล่ข้างชุดเล็กๆนะครับ step แรกก็คือเป็น test ล้างหัวฉีดเก่ามาหัวฉีด4หัวนี่ทะลุหมด4หัวเลยเนาะเราก็ทำการ test ล้างเปลี่ยนกรองตีจนฉีดให้สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็จะมีเปลี่ยนหัวเทียนเป็นหัวเทียนอีเรเดียมนะครับช่วยในการจุดเผาไหม้ได้ดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็จะมีล้างลิ้นล้าง Air 4นะครับคันนี้ลูกค้าสั่ง remap เลย มาไกลก็สั่ง remap ไปเลย อยากแรงอยากตึงกว่าเดิมนะ step remap คันนี้เป็นน้ำมัน 95 นะครับมีปรับองศาไฟให้เหมาะสมสำหรับน้ำมัน 95 มีบิด VVTi เรียกอากาศมาในห้องเผาไหม้ได้มากกว่าเดิม มีปรับ closed loop open loop นะครับรถรุ่นนี้เดิมๆมาเนี่ย closed loop open loop เนี่ยเวลาเรากดคันเร่ง 100%เนี่ยประมาณ 5 วินะครับเราปรับเหลือเพียง 1.5 วิก็ค่อนข้างที่จะตอบสนองเท้าได้ดีกว่าเดิมนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นไล่ข้าง step เล็กๆนะครับแต่ขับสนุกกว่าเดิมนะครับถ้าใครขับ Camry นะครับมีอาการแบบนี้นะครับเราแก้ไขให้จบนะครับบวกไล่ข้างเพิ่มความแรงนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่อุดมวันเรซซิ่งได้เลยนะครับโย